รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทิพยประกันภัย สวัสดีครับ
กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับฟ้าใสและรายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ทางทรบห้า กดเลขหนึ่งและเหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะพบกันทุกวันศุกร์ช่วงเวลา สี่โมงห้านาที แล้วในวันนี้ฟ้าใสก็มีเรื่องราวที่เราอาสาไปหามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และในช่วงแรกนี้พบกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่อยู่ไม่ไกลตัวเราเลยค่ะ ในช่วงอาสาหาข่าว
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมยกระดับฝีมือสาขาการจัดการด้านอาหารและโภชนาการบนเรือ รุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารวิทยาลัยการแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรุงเทพมหานคร โดยเปิดเผยหลังจากการตรวจเยี่ยมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกระทรวงแรงงาน ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้มีนโยบายส่งเสริมให้กำลังแรงงานไทยปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎหมายไทย และกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดจุดอ่อนหรือข้อด้อยที่จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน และยังจะแสดงถึงศักยภาพแรงงานไทยได้อย่างเต็มที่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ดีขึ้นมาก มีสัญญาณบวกทั้งนโยบายการเปิดประเทศ และตัวเลขของผู้ได้รับวัคซีน ภาคธุรกิจต่างเตรียมขับเคลื่อน เดินหน้า หลายบริษัทขาดแคลนคนครัวบนเรือ ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย กระทรวงแรงงานจึงมอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในฐานะหน่วยงานตามกฎหมายพรบแรงงานทะเล ซึ่งอบรมหลักสูตรสาขาการจัดการด้านอาหารและโภชนาการบนเรือ ตามหลักเกณฑ์อนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเล คริสตศักราช สองพันหก ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอ และพรบแรงงานทะเล พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดให้คนครัวบนเรือต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้จากหน่วยงานที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หลักสูตรการจัดการด้านอาหารและโภชนาการบนเรือ นอกจากจะช่วยให้แรงงานทำงานถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีในการปฏิบัติงานบนเรือเดินทะเล และใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการปฏิบัติงาน และบำรุงรักษาได้อย่างถูกต้อง รวมถึงมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ ในการทำงานจึงมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ธุรกิจเดินเรือของไทย และเศรษฐกิจไทยในภาพรวมด้วย
ขอขอบคุณที่มีหน่วยงานประกันสังคมมาเยี่ยมนะคะ แล้วซื้อของที่หนูอยากได้มาฝากด้วยค่ะ
อ่า เป็นครั้งแรกที่มีหน่วยงานมาเยี่ยมนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีใจมากๆค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม พร้อมเรืออากาศเอกหญิงสุภพรอยู่วัฒนา ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม และนางประภัยรอดเนียม หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี สาขาสอยดาว นำทีมนักกายภาพบำบัด จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสอง จังหวัดระยอง ร่วมเดินทางเข้าเยี่ยม นางยุทธิภากุดแสน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะขับรถไปทำงาน เมื่อสิ้นสุดการรักษา แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นผู้ทุพพลภาพถาวร ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีทุพพลภาพเป็นรายเดือน เดือนละ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ไปตลอดชีวิต
เราจะดูแล อย่างเต็มที่เพื่อให้ท่านอยู่ในสังคมนี้อย่างปกติสุข แล้วก็ให้ความมั่นใจอีกอันหนึ่งว่าสำนักงานประกันสังคมดูแลอย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมนะครับ
โอกาสนี้ โครงการสปส.มอบสุข โดยนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและคณะ ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และเป็นกำลังใจให้นางยุทธิภา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ